สวัสดีครับผมอาจารย์ Nut Chordtabs นะครับวันนี้ก็มีเครื่องตั้งสายชนิดหนึ่งนะครับจะมาทดสอบแล้วก็ตั้งให้ดูนะครับว่า มีวิธีการใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งเครื่องตั้งสายตัวนี้ไม่ค่อยเห็นมีใครใช้นะครับเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีขายด้วยก็ได้นะครับก็ยี่ห้อเป็นยี่ห้อ Planet Wave นะครับตัวนี้นะครับเป็นลักษณะลูกปิ๊กเล็กๆนะครับพกพาสะดวกมากนะครับวิธีการตั้งสายของเขาก็คือ มันจะมีหลอดไฟสองหลอดนะครับอยู่ตรงนี้เวลาเราเปิดเปิดเครื่องเปิดไฟออกมาเนี่ยแสง เรามาจ่อที่สายกีต้าร์นะครับแสงมันก็จะบอกว่าเพี้ยนมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับประมาณนี้ นะครับซึ่งจริงๆตัวนี้มีมานานแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะว่าไม่มีขายนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมในคลิปต่อไปได้เลยแล้วกันครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือมันจะมีไฟสองดวงอยู่ตรงเนี้ยนะครับเอาไว้สำหรับส่องไปที่สายนะครับแล้วก็เช็คว่าสายนั้นเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็ด้านบนของ เอ่อตัวเครื่องตั้งสายนี้มันก็จะมีนะครับสวิตช์เปิดอยู่นะครับพอเราเลื่อนไปนะครับมันจะมีเขียนว่า จี สาม จี สาม หมายถึงให้ส่องไปที่สายสามตั้งสายสามเท่านั้นนะครับ บี สอง นะครับก็คือสายสองนะครับ อี หนึ่ง ก็คือสายหนึ่งนะครับแล้วก็ อี หก ก็คือสายหก นะครับ เอ ห้า ก็สายห้าแล้วก็ ดี สี่ ก็คือสายสี่นะครับตรงเนี้ย ถ้าเราเอา เปิดไปที่สายหกนะครับ อี หก นะครับแล้วเราไปตั้ง เปิดไปที่ อี หก นะครับแล้วเราไปตั้ง สายสามเนี่ยมันก็จะไม่เกิดไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับดีดไปมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันก็เช็คไม่ได้ว่าสายเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกนะครับให้ตรงว่าเราจะตั้งสายไหนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกสายหกก่อน นะครับ วิธีการคือให้เราส่องไปที่เฟสสิบสองของแต่ละสายนะครับส่องไปที่เฟสสิบสองเดี๋ยวผมจะปรับสายให้มันเพี้ยนก่อน นะครับ พอเราส่องไปปั๊บถ้าสายเพี้ยนเนี่ยนะครับ ไฟที่มันวิ่งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นวงกลมๆนะครับมันจะวิ่งวงวนเป็นกลมๆลักษณะนี้ฮะ สังเกตดูนะครับ อ่ามันจะวิ่งวนกลมๆอย่างนี้ต้องส่องที่เฟสสิบสองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราเรารู้แล้วว่าถ้าถ้าสายมันเพี้ยนเนี่ยมันจะวิ่งวนกลมๆอย่างนี้ นะครับไฟสองดวงจะวิ่งวนนะครับเราก็ ปรับนะครับ สายให้มันจนกว่าไฟสองดวงนี้มันจะวิ่งนะครับน้อยที่สุด นะครับ อ่าเนี่ยแทบจะไม่วิ่งเลยตอนนี้นะครับอันนี้ อันนี้ก็คือตรงเรียบร้อยแล้วถึงมันจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะครับเหมือนเครื่องตั้งสายโดยทั่วไปแต่มันก็ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าต่อมาสายห้านะครับเราก็ปรับไอ้ตัวนี้ไปที่สายห้าก่อนนะครับ เอ ห้า อ่าพอปรับมา เอ ห้า ปั๊บเราก็มาลองส่องดูตอนนี้ นะครับสายมันวิ่งเห็นไหมครับวิ่งแบบวิ่งเยอะมากเลย นะครับสายมันวิ่งเยอะมากเลยเพราะฉะนั้น เราก็ทำการปรับ อ่า นะครับทำการปรับให้มันวิ่งน้อยที่สุด เนี่ยวิ่งน้อยมากแล้วนะครับ สมมุติผมเอา เอ ห้า นะครับไปตั้งสายหก ตั้งยังไงก็ไม่ตรงครับไฟมันก็ไม่วิ่งเห็นไหมครับไฟมันแค่สั่นแต่ว่ามันไม่วิ่งครับ มันต้องเอา เอ หก นะครับต้องเอา อี หก มา อ่าเห็นไหมครับสายมันจะวิ่ง อ่าโอเคต่อมาสายสี่นะครับเราก็ปรับไปที่ ดี สี่ นะครับแล้วก็ตั้งไป อ่าต่อมาสายสามเดี๋ยวผมลองปรับสายสามให้มันเพี้ยนก่อนสาม สอง หนึ่ง อ่าต่อมาสายสามนะครับ อ่าตอนนี้ไฟนะครับมันก็วิ่งอยู่ นะครับสายสาม แต่วิ่งน้อยเพราะว่าเมื่อกี้ผมปรับอ่านี่วิ่งเยอะละ อ่านะครับวิ่งน้อยละประมาณนี้นะครับแล้วก็สายสองก็ปรับไปที่ บี สอง นะครับ สุดท้ายก็ อี หนึ่ง นะครับ อ่าอันนี้ไม่วิ่งแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ นะครับเอามาสามารถเอามาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมลองตั้งเช็คดูอีกทีหนึ่ง ฐานก็ใกล้หมดแล้วครับอันนี้ โอ้ อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับฐานมันจะหมดแล้วนะครับโชคร้ายมากก็หลักการคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ลองลองไปหามาใช้กันดูได้นะครับโอเคแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะครับให้ผมด้วยนิดนึงนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ